Yeah. Come on, come on, come and do it like me. Let me show you how to get lit. Okay, VIP, so start shake the booty. Have fun all day มันก็อยู่ใน party.
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำท่าแพลงก์กันนะคะสำหรับมือใหม่ที่ยังทำไม่เป็นหรือคนที่น้ำหนักตัวเยอะนะคะ ก็สามารถทำได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นไปพร้อมกันแบบช้าๆนะคะ การ set up ท่าแพลงก์นะคะ เราจะเริ่มต้นจากการทำท่านี้นะคะ ท่าตั้งคลานก่อน ท่าตั้งคลานนะคะก็คือ หัวเข่ากับสะโพก อยู่ในแนวเดียวกันนะคะ แล้วก็แขน ข้อศอกกับหัวไหล่ อยู่ในแนวเดียวกันนะคะ ก็กางออก เท่ากับหัวไหล่ของเรานะคะ มือกับหัวไหล่ของเรา มือกับหัวไหล่ของเราอยู่ในเส้นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใคร กดข้อมือลงไปแล้วรู้สึกว่า ปวดข้อมือนะคะ ให้หันนิ้วชี้ออกอย่างนี้นะคะ หันองศาของนิ้วชี้เราออกไปสักเล็กน้อยอย่างนี้ค่ะ ก็อาจจะพอช่วยได้ค่ะ สำหรับมือใหม่ หรือคนที่น้ำหนักตัวเยอะ อย่าเพิ่งทำเร็วนะคะ ทำไปช้าๆพร้อมๆกันค่ะ เราเริ่มต้นจากท่าตั้งคลานนี้นะคะ ก่อนเนาะ แล้วก็ เหยียดขา ก้าวขา ก้าวขาไปข้างหลัง หนึ่งข้างก่อนนะคะ เหยียดตรงไปก่อน หลังจากที่เราประคองตัวได้แล้วนะคะ ท่านี้จะทำให้เราประคองตัวได้ง่ายขึ้นนะคะ เราก็เหยียดขาอีกข้างหนึ่งไปค่ะ แบบนี้นะคะ สำหรับท่าแพลงก์นะคะ ระหว่างทำเนี่ยอาจจะมี ข้อผิดพลาดหรือ ท่าที่สามารถทำผิดพลาดได้ง่ายอย่างเช่น อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือ การแอนหลังซึ่งจะทำให้เราปวดหลังมากให้เราเกร็งตัวขึ้น ให้เป็นแนวตรงอย่างนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะก็คือตรงสะบัก บางคนจะทำแบบนี้ อันเนี้ยสะบักเราจะจมไม่ถูกต้องค่ะ ให้เราดัน หัวไหล่ดันสะบักเราขึ้นแบบนี้ อันนี้คือท่าที่ถูกต้อง แล้วหน้าก็มองเสือตลอดเวลานะคะ ถ้าเราแหงนหน้าขึ้นมาอย่างนี้ มันจะทำให้เราปวดคอค่ะ แล้วก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรด้วยนะคะ ระหว่างการทำท่าแพลงก์นะคะ เราต้องหายใจเข้า หายใจออกปกตินะคะ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบ ห้ามกลั้นหายใจเด็ดขาดนะคะ เวลาออกกำลังกายสำหรับใครที่ทำท่าแพลงก์เบื้องต้นได้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็สามารถทำท่า elbow plank ได้ ลักษณะก็คล้ายๆกับเมื่อกี้ค่ะ แต่ว่าเราใช้การวางข้อศอกลงไปแบบนี้นะคะ ใช้ข้อศอกแทนนะคะ แล้วก็เป็นท่าแบบนี้ค่ะ สำหรับคนที่ทำท่าเบื้องต้นได้แล้ว แล้วก็อยากทำให้มีความยากขึ้นนะคะ ก็ใช้เป็น elbow plank ได้ค่ะสำหรับคนที่น้ำหนักตัวเยอะนะคะ หรือว่ามือใหม่นะคะ ให้ใช้แบบข้อมือหรือ arm plank ก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะง่ายต่อการทำค่ะ เพราะว่าองศาของตัวเราเนี่ยค่ะ มันจะลาดชันนะคะ แล้วน้ำหนักตัวเราเนี่ยมันจะถ่ายไปหาเท้าของเรามากกว่านะคะ ทำให้ทำท่าแพลงได้ง่ายขึ้นค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เราจะทำ3เซตนะคะ เซตละ 30 วินาทีค่ะ
더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를. 모든 게 다 상처로 남아. 이미 어긋나버린 너와 나. 하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘. 이젠 내겐 이 자리는 없어. 돌이킬 수도 없어. 지쳐가나 봐 내가. Bye bye bye, leave me by. There's no reason why, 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 reason why. 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my, my, mind, in my mind. 흘렸었던 눈물이 이젠 아까워 견딜 수가 없는 걸. 이제 너는 내 안에 없어. 후회와 또 미련도 더는 없어. 사람들은 내게 말을 해 널 잊어버리라고. 넌 절대 좋은 남자가 아니 래. 나만 모르고 있던 네 모습 바보 같았던 나. Bye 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 leave me bye. There's no reason why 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 reason why 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my mind, in my mind.
ถ้าเราทำท่าได้ถูกต้องแล้วนะคะสำหรับใครที่ อยากทำให้ท่ายากมากขึ้น ก็ไปเพิ่มระดับความยากแล้วก็เพิ่มเวลาได้นะคะ
Come on, come on, do it like me. Let me show you how to get lit. พวกพี่ VIP สาวๆ shake the booty. Have fun all day มันก็อยู่ใน party. Body, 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 key, body, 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 key.